อัลลอฮ์ก็จะบอกกับมลาอิกะฮ์ว่าให้พิจารณาดูซิเขามีการละหมาดตะตะวะหรือว่ามีการละหมาดซุนนะห์บ้างหรือไม่มีหะดีษหนึ่งนะครับรายงานในบันทึกของสุนันของท่านอบีดาวุดนะครับกล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าสิ่งแรกที่จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์เนี่ยก็คือการละหมาดนะครับถ้าหากว่าการละหมาดเนี่ยดีทุกอย่างมันก็จะดีด้วยอัลลอฮ์เนี่ยจะทรงกล่าวแก่บรรดามาลาอิกะฮ์ว่าไหนเอาการละหมาดของเขามาดูสิว่ามันสมบูรณ์หรือเปล่าหรือว่าบกพร่องตรงไหนถ้าหากว่าการละหมาดของเขาเนี่ยสมบูรณ์ก็จะถูกบันทึกไว้สำหรับเขาว่าการละหมาดของเขาเนี่ยสมบูรณ์แต่ถ้าหากว่าการละหมาดของเขาบกพร่องไปนะครับการละหมาดฟัรดูเนี่ยบกพร่องอัลลอฮ์ก็จะบอกกับมลาอิกะฮ์ว่าให้พิจารณาดูซิเขามีการละหมาดตะตะวะหรือว่ามีการละหมาดซุนนะห์บ้างหรือไม่ถ้าหากว่ามีก็เอาละหมาดตะตะวะนั้นน่ะมาเติมเต็มละหมาดฟัรดูของเขาดังนั้นการละหมาดซุนนะห์จึงเป็นสิ่งที่สนับสนุนให้เรากระทำเป็นอย่างยิ่งนอกเหนือจากการละหมาดฟัรดูนะครับ